เทเรเจตึงหนังสืองานหยาบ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 ไม่ได้เงียบพับจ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 ับ
ขอบคุณเพจผู้แปล อ่านไปแปลไป ไปอ่านและสนับสนุนเขาได้ แต่ถ้ามี แอล ซี ก็ไปสนับสนุนด้วย เอ้า มาเริ่มกันเลย ศพเอ้ย นี่ฉันกำลังจะตายอย่างนั้นเหรอ <laughs> ถ้าแบบนี้เจ้าโจมันก็ต้องตายด้วยเหมือนกัน โชคดีที่มันโผล่มาตอนกลางวัน มันเลยไม่แข็งแกร่งมากนัก ถ้าเป็นตอนกลางคืน ฉันและเซปิงปิงคงตายไปแล้ว เพราะงั้นฉันต้องฆ่ามันให้ได้ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เสียงนั้นมันซอมบี้ ไม่สิ กองทัพซอมบี้ ทำไมกัน หัวหน้าหมู่บ้านก็ตายไปแล้วไม่ใช่หรือไง ทำไมกองทัพซอมบี้มันถึงยังได้รวมตัวกันอยู่อีก หรือว่าผู้ควบคุมกองทัพซอมบี้นี้จริงๆ ไม่ใช่หัวหน้าหมู่บ้าน แต่เป็นค้างคาว เร็วมาก ก่อนหน้านี้มันบาดเจ็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ บาดเจ็บ มันมีความสามารถในการรักษาตัวเอง ไม่ ไม่นะ เจ้าโจ นี่มันความรู้สึกแบบนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ ว่าไง ฉันอยู่นี่แล้ว ฮ่า นายไม่เป็นอะไรสินะ แม้ว่านายจะแข็งแกร่งมาก แต่ทำไมฉันถึงไม่แปลกใจเลย เพราะจิตสำนึกของฉันรู้อยู่แล้วว่า เจ้าโจเขาจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้งั้นเหรอ แม้ฉันจะไม่รู้ว่านี่คืออะไร แต่ฉันสัมผัสได้ว่าจู่ๆพลังมันก็เพิ่มขึ้น พลังเหนือธรรมชาติของฉันได้ตื่นขึ้นแล้วงั้นเหรอ แต่ในชีวิตก่อนฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับการปลุกพลังเหนือธรรมชาติ โดยที่ไม่พึ่งแก่นคริสตัลมาก่อนเลย ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาทำเรื่องไร้สาระ เราต้องรีบหนี อะไรนะ ที่นี่กำลังจะถูกล้อมด้วยฝูงซอมบี้ ขาเธอบาดเจ็บ รีบขึ้นหลังฉันมาซะ ฉันจะพาหนีเองเกาะให้แน่นๆล่ะ ระหว่างทางอาจจะมีการกระแทกหน่อยนะ ตกลง อดทนไว้ มองเห็นหมู่บ้านแล้ว ซอมบี้มีจำนวนเยอะมาก แม้ว่าฉันจะฆ่าพวกมันทั้งหมดได้ แต่ก็ไม่มีอะไรรับรองว่าเซียปิงปิงจะไม่ได้รับบาดเจ็บ เจ้าโจ พ่อมารับแล้ว รีบขึ้นรถเร็ว ทางนี้พี่ชาย เจ้าหญิง เอาเลย ระเบิดไฟแห่งตระกูลเจ้า เอาไปเลย บึ้มไปซะไอ้พวกซอมบี้ นี่ของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับพวกแก ว้าวตื่นเต้นชะมัดเลย ฉันจำได้ว่ามันมีกล่องยาอยู่ข้างใต้ที่นั่งด้วยนี่นา ไหนลองดูหน่อยสิ เจอแล้ว เอามานี่เลย ขาของสาวๆ มันไม่ใช่ของที่แตะต้องได้ง่ายๆหรอกนะ เว้นแต่พวกคุณสองคนจะมีความสัมพันธ์พิเศษที่ฉันไม่รู้ อ่า <laughs> น้องสาวคนนี้นี่มันจริงๆเลยนะพ่อแล้วสถานการณ์ที่บ้านเป็นยังไงบ้างพี่สาวปิงปิงขาของคุณสวยมากอะอย่าไปจับตรงนั้นสิไม่ต้องกังวลซอมบี้พวกนั้นยังไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านหรอกว่าแต่พ่อทำระเบิดพวกนี้เองเหรอ แล้วทำไมพ่อถึงได้มาสูบบุหรี่ข้างๆกองระเบิดแบบนี้ล่ะเนี่ยแน่นอนตอนที่ฉันยังเป็นเด็กๆฉันหมกมุ่นอยู่กับระเบิดและศึกษามันทุกวันต่อมาพ่อเข้าไปทำงานในเหมืองและกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้ระเบิดแต่น่าเสียดายที่หลังจากออกจากเหมืองก็ไม่ได้เล่นกับระเบิดพวกนี้อีกเลยพ่อพยายามที่จะแยกชิ้นส่วนของประทัดเล่นแต่แม่ของแกก็มาห้ามพ่ออยู่ตลอดเหตุระเบิดในครัวเมื่อปีที่แล้วนั่นฝีมือของพ่อใช่ไหมอืมก็คงจะใช่ละมั้งพ่อทำไมถึงได้สั่นกันล่ะอย่าเอาไปบอกแม่ของแกล่ะ บ้าเอ้ยประตูถูกล็อกเข้าไปไม่ได้พ่อไม่มีกุญแจ อ้าเป็นเธอนี่เองคุณจ้างจากหมู่บ้านถัดไปงั้นสินะไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ยแม่จู่ๆก็โผล่ออกมาทำเอาฉันตกใจหมดเลยบุกเข้ามาในบ้านฉันแบบนี้คิดว่ามันจะจบง่ายๆงั้นหรือไงตอนเล่นไพ่ครั้งก่อนเธอติดฉันอยู่ห้าร้อยจำได้ไหมเงินเธอยังไม่คืนแถมยังบุกเข้ามาในบ้านของฉันอีกนี่ยังไม่รวมเรื่องที่เธอเอาเรื่องครอบครัวของฉันไปนินทาอีกนะย่าแม่แข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เธอเก่งมาตั้งนานแล้วละตอนเธอสาวๆเธอน่ะฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มานะถ้าแม่เอาจริงแล้วก็หนึ่งต่อสามหรือว่าหนึ่งต่อห้าแม่ก็ยังไหวพ่อเองก็เคยสู้กับแม่ของลูกอยู่เหมือนกันจากนั้นเธอก็บังคับให้พ่อแต่งงานด้วยหน้าด้านตอนนั้นคุณเป็นคนขอฉันแต่งงานเองไม่ใช่หรือไงเจ้าโจทำไมถึงได้ทุบประตูเดี๋ยวแม่จะจัดการกับแกในภายหลังจะเดี๋ยวก่อนผมอธิบายได้นะแม่นาเซียอย่าโทษเจ้าโจเลยนะคะเขาแค่เป็นห่วงคุณน้านะคะโอ้หนูปิงปิงก็มาด้วยงั้นเหรอเมื่อกี้นาล้อเล่นนะอย่าคิดมากเลยนะ <laughs> เลิกคุยกันได้แล้วมีซอมบี้จำนวนมากกำลังเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านมีซอมบี้กำลังมาจากทางทิศตะวันตก ข้าในชีวิตก่อนครอบครัวของฉันต้องตายเพราะพวกกองทัพซอมบี้เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวแต่ครั้งนี้พวกเราจะเตรียมตัวเพื่อที่จะรับมือกับมันไว้แล้วที่สำคัญคือตอนนี้ฉันไม่ได้สู้เพียงลำพังอีกแล้วฉันยังมีครอบครัวที่คอยสนับสนุนอีกด้วยเราจะมีชีวิตรอดจากกองทัพซอมบี้ในครั้งนี้ พี่ชายซอมบี้เหล่านั้นกำลังหวาดกลัวอยู่ไม่มีทางซอมบี้ไม่รู้จักกับความกลัวหรอกนะ ไม่มีทางพวกซอมบี้กำลังร่วมมือกันมันกำลังปิดล้อมพวกเราซอมบี้เหล่านี้กำลังถูกควบคุมเอ๊ะ ลินยี่ เวรแล้วไงพวกมันกำลังมาที่บ้านเราลูกสาวเอาระเบิดมาใช้หมดแล้วเจ้าโจซอมบี้มันกำลังปีนขึ้นมาแล้ว โจมตีไปทางทิศตะวันออกแล้วตะวันตกซอมบี้เหล่านี้กำลังทำงานกันเป็นทีมงั้นเหรอ พ่อแม่พวกคุณปกป้องบ้านเอาไว้เดี๋ยวผมจะจัดการส่วนที่เหลือเองเจ้าโจ ออกไปให้พ้นเกสิกาเทนโซเลือดกำลังสูบฉีดและฉันรู้สึกว่าร่างกายแข็งแกร่งขึ้นมากพลังของฉันล้นเหลือมาก ชีวิตก่อนฉันเคยเห็นคนที่มีความสามารถแบบนี้เขาคือผู้บัญชาการแห่งกองทัพรุ่งอรุณและเขาเองก็น่าจะมีพลังแบบนี้แต่ความแข็งแกร่งของฉันในตอนนี้เมื่อเทียบกับเขาแล้วยังอ่อนแอแต่ว่าตราบใดที่ฉันยังมีแรงปกป้องครอบครัวได้อยู่แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วซอมบี้เหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาที่สำคัญคือคนที่ควบคุมพวกมันจะทำลายกองทัพต้องฆ่าผู้นำก่อน คิดว่าซอมบี้ธรรมดาจะขวางฉันได้งั้นเหรอ เสี่ยวเชียเป็นยังไงบ้างเธอได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าฉันสบายดีค่ะเจ้าโจอยู่ที่ไหนเมื่อกี้ฉันเห็นว่าเขากระโดดลงมาฉันรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนฉันเห็นพี่ชายไปฆ่าพวกซอมบี้อยู่ทางนั้นเหมือนซูเปอร์แมนเลยเพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกนะ หืมพี่เจ้าโจอย่าเข้ามารีบหนีไป เวนเอ้ยฉันจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นอีกแล้วฉันจะไม่ยอมให้ใครตายทั้งนั้น ความแข็งแกร่งความแข็งแกร่งจะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างได้เจ้าโจพี่เจ้าโจเจ้าโจ เฮ้ก่อนหน้านี้ฉันก็สงสัยว่าทำไมจู่ๆนายถึงได้แข็งแกร่งขึ้นกันนะแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วเป็นเพราะนายใช้พลังแบบนี้ได้นี่เองโทษทีนะน้องชายที่ฉันมาช้าพี่ชาย ฉันใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับพลังนี้อยู่นานเลยละดูให้ดีล่ะเจ้าโจนี่คือพลังของฉันที่ได้รับมา โอ้ยังไม่ตายงั้นเหรอไอ้หมียักษ์นี่มันหนังหนาชะมัดเลยตรงนี้เดี๋ยวฉันจัดการต่อเองนายไปทำสิ่งที่ควรทำเถอะตกลง